สวัสดีครับ ผมชัยแปดครับ ผม
ค่าย
ขายสอสอต้อยครับ
ครับ เราวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบสองปอนด์ครับ
อ่ะเป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ประมาณสี่โลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
สอสอต้อยครับ
อ่าความมือซ้อมมีใครบ้าง
มีชาพิชิตกับใช่ครับ
อืม เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับพี่เพชรพญาแล
ใช่ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหม
เคยครับ
เป็นไง
เขาชกกรุงเทพมาก่อนครับ
เออ ก็เคยเห็นมาแล้ว
ใช่ครับ ก็จับทางเขาได้
อ่า ล่าสุดเราชนะใครมานะ
ชนะแฉลงหินครับ
อ่า วันนั้นน็อกยังไง
แล้วก็ นอกศอกครับ
เออพรุ่งนี้มีไหม
ครับผม มีครับ
มีเหมือนเดิม
มีช็อตเด็ดให้ดูครับ
โอเค อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกครับ
ครับ คนจังหวัดอะไร
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้ว
ปล่อยๆประมาณห้าสิบหก
ครับ เพื่อนๆเราเป็นมวยอะไร
มวยบุดุดันครับสี่มือครับ
อ่า อ่า ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยร้อยเจ็ดสิบครับ
ครับ เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วชกมวย
สิบเอ็ดไฟครับ
ครับ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
น้ำตัวหน่อยครับ ชื่อ
เพชรพญาแลครับ
ค่าย
ภัทรยิมครับ
ค่ะปัตตายิมหรือว่าบ้านไร่มณฑาเนาะ
ใช่
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองปอนด์ครับ
ร้อยสิบสองมาสอบเมื่อกี้ครั้งแรกเป็นไง
คะ เกินประมาณขีดหนึ่ง
อ๋อ ก็นิดหน่อยนะก็ไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
ครับ ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
เอ่อ
ได้คุมไหมหรือว่ามาสบายๆเลย
ผมครับ
คุมลดมากี่โล
หกโลครับ
หกกิโลเลย
ใช่
หกกิโลนี่ลดกี่วัน
สองสามวันครับ
สองสามวันนะ แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ที่เดิมครับ
อ่า ที่เดิมมาครับ บ้านไร่มณฑา
ใช่
ที่จังหวัด
ราชบุรีครับ
เขาบางผู้ซ้อมมีใครบ้างครับตอนนี้
ก็ซ้อมพวกพี่ ๆ น้อง ๆ
ครับ เก็บตัวมากี่วันรวมๆบ้าง
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ ครึ่งเดือน หรือว่าเกือบเดือนเลย
เป็นเดือน
เกือบเดือนเลยเนาะ ล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยกสอง
ชนะน็อกยังไง
เอ่อ ต่อย ต่อยโดนปลายคางน็อก
อ่า เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
วันนั้นเราชกรอบไหน รอบ รอบ รอบแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า พรุ่งนี้ก็รอบแรกเหมือนกัน เจอกับชายแปด
ใช่ครับ
เคยเห็นเขาชกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเคยเจอกันก่อนไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ยังครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดี ไม่ได้ดูไม่เคยเห็นเลย
ก็รอชมบนเวทีครับ
อ่า ก็เตรียมตัวมาเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหก ปีครับ
คนจังหวัดอะไร
ราชบุรีครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ห้าสิบหก ครับ
อืม พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เอ่อ ฝีมือครับ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบสอง
เราชกมวยมาทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
สามสิบไฟต์
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์คนนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
เออครบยกอีกไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ไม่ครบแน่นอน
เอ้ยแรกเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ